And bounce on your.
เพลง Money ของลิซ่าเป็นเพลงแรปที่มีเนื้อร้องเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด ตอนนี้ได้กลายเป็นกระแสโด่งดังไปทั่วโลก จากรายงานของเว็บไซต์ Forbes รายงานว่าเพลง Money ยังคงสร้างประวัติศาสตร์สามารถไต่ขึ้นอันดับที่ 1 เป็นเพลงแรปที่ขายดีที่สุดในอเมริกา จัดอันดับโดยชาร์ตบิลบอร์ด ชาร์ตเพลงชั้นนำของโลก ซึ่งลิซ่าถือเป็นศิลปินหญิงเคป๊อปคนแรก และครั้งแรกที่ทำได้สำเร็จค่ะ ในวิดีโอ Money Exclusive Performance ท่าเต้นที่ลิซ่าหลุดสปอยเอาไว้ดูใกล้เคียงกันเลยค่ะ เท่ากับว่าลิซ่าเผลอเต้นท่าเพลง Money จริงๆ ที่ชอบที่สุดคือท่ายกสะโพกค่ะ ด้วยความที่ชุดดูโดดเด่นโดดเด้งน่ารักเหลือเกิน ชุดนี้ยกให้ว่าน่ารักไปกับรองเท้าคิตตี้ แต่ inner ของลิซ่าส่งให้โดยรวมคือแซ่บสุดๆค่ะ และตอนที่เต้นเรียงแถวกับพี่ๆแดนเซอร์ผู้หญิง ทุกคนต้องกลับไปดูนะคะว่าลิซ่ามีความเล่นหูเล่นตาขี้เล่นสุดๆเลยค่ะ และที่ต้องชมมากที่สุดคือหุ่นของลิซ่าสับมากๆ หุ่นดีมากเหลือเกินค่ะ มีกล้ามเนื้อ firm ๆแบบเห็นได้ชัดๆ และข้อความบนบิลบอร์ดที่เกือบจะโดนมองข้ามไปค่ะ เขียนไว้ว่าเงินเป็นนายที่แย่ แต่เป็นบ่าวรับใช้ที่ดี สุดท้ายพี่เจนนี่มาให้กำลังใจลิซ่าค่ะ โดยบอกว่าแม้ว่าจะดูไป 2-3 รอบแล้ว ก็ยังรู้สึกว่ามันเจ๋งมากๆ ฉันได้ดูล่วงหน้าไปแล้ว แต่ก็ดีมากขึ้นไปอีก พอกลับมาดูอีกครั้งก็โดนลิซ่าตกอีกครั้งค่ะ ดีใจไปกับลิซ่าค่ะ เชื่อว่าเพลงนี้ต้องกลายเป็นกระแสระดับโลกอีกเพลงเลย
And bounce on your.
So, La Lisa love me, La Lisa love me, who call me, La Lisa love me, La Lisa love me. 입니다.